ในระหว่างนี้ขอแฮงสุภาพบุรุษ เจ้าหน้าที่ที่นัดหมายเอาไว้จะได้ยกสรีระสังขารขึ้น ปวน สมัยก่อนว่าปวนไทยว่านั่งร้าน ขึ้นปราสาททิพยพิมานหลวง ปราสาทหลังหลวงนี่ตามธรรมเนียมโบราณตามความเชื่อ จะได้พรรณนาเอาปราสาทหลังหลวงนี่คือว่าปราสาททรงธรรมะ ล้านนา ปราสาทหลังกลางโบราณล้านนาว่า จำลองเอาปราสาทเทวดาตนที่มีปราสาทงามที่สุด พรรณนาไว้เตภูมิกถาว่าเทวดาในฟากฟ้า ตนมีปราสาทงามที่สุดคือพญาอินตาเจ้าฟ้าธิราช ท้าวสักกะเทวราชองค์อินอมรินทร์ตนกินสองสวรรค์ ปราสาทแห่งพญาอินทร์นั้นเปิ้นพ้องมีชื่อว่าเวชยนต์ปราสาทหรือเวชยันต์ปราสาท ในปราสาทแห่งพญาอินทร์มีแต้นชื่อว่าปันหุกัมพศิลาอาสน์อันเกยอ่อนนุ่มสุขุมาน หากมีเรื่องราวเดือดร้อนก็จะแข็งกระด้างดังมหินศิลาพญาอินทร์ขึ้นนั่งประทับบนแต้นปันหุกัมพศิลาอาสน์นั้น แล้วอยู่ในผาสาทชื่อว่าเวชยนต์ปราสาทหลังนั้นก็งามยิ่ง แล้วหลังจากนั้นเพิ่นจึงได้มีจ้างล้อมดุจดังวัดพระธาตุจ้างกำ
แสดงว่าต้องมีคนเก็บแล้วแหละถ้า มีคน ต้องมีคนเก็บไปแล้วแหละ
ล้อมเอาไว้ ดังนั้นติดต่างปราสาทอยู่เพิ่นเรียกว่าจ้างเอราวัณ ดังนั้นอินทรชิตบิดเบือนกายินเหมือนองค์อมรินทร์ทรงคชะเอราวัณ จ้างนิลมิตฤทธิ์แรงแข็งขันเผือกพองผิวพรรณดังจ้างปราสาทคุบาเนี่ยสีสังสะอาดโอฬาร33เสียนโสภา
ต้นก็ใหม่
เสียนหนึ่งเจ็ดงา
ก็ใหม่โบราณ
งาหนึ่งเจ็ดโบกขรณี สะหนึ่งย่อมมีเจ็ดกออุบลบันดาล
ที่นี่ขยับเข้ามาหน่อย อันต้นก็ใหม่
กอหนึ่งเจ็ดดอกอุบลเจ็ดดอกบัวหนึ่งดอกเจ็ดกีบพกาหนึ่งกีบมีนางฟ้าเจ็ดนางเพื่อพรรณนาจ้างเอาไว้คือจ้างเอราวัณนะครับนี่ ดังนั้นแล้วก็จึงได้ล้อมรอบเอายังปราสาท แล้วเพิ่นบอกว่าใจกลางของปราสาทนั้นเรียกว่าเมรุ ปราสาทตั้งกลางจึงเรียกว่าเขาพระสุเมรุราชบรรพตสิเนโร บ้านเฮาเปิ้นล่าปราสาทเปิ้นก็เลยว่าปราสาทนั้นคือเมรุทำเช่นเมรุเคลื่อนที่มันเคลื่อนได้ สี่เจงปราสาทนั้นเป็นทวีปน้อยใหญ่ ทิศตะวันออกเรียกว่าบุพวิเทหทวีป อ้อมมาทางทิศใต้เรียกว่าจมปูทวีป อ้อมไปตะวันตกเรียกอมรโคยานทวีป อ้อมไปทางเหนือเรียกว่าอุตรกุรุทวีป เปิ้นแป๋งปราสาทน้อยไว้สี่แจ่ง แล้วแป๋งราชวัตรใส่ฉัตรบังสูรบังวันไว้ หนตางไปบนสวรรค์นั้น ยอดปราสาทนี่เป๋นยอดเขาพระสุเมรุ เป๋นตี้อยู่แห่งเตวดา ปราสาทหลังตี้นึ่ง แต่เจ๊าในวัดศาลาเฟรมสันป่าตอง เปิ้นได้แป๋งเอายังรูปนกหัส รูปโคชสีห์ มีสระอโนดาต น้ำใสเย็นวิลาสดังแก้ว ก็ดูผ่องแผ้วสำราญ เป๋นทิพยพิมาน เป๋นหิมพานต์เขตห้อง ล้อมรอบปราสาทนั้นไว้ แล้วก็จึงได้มีก๋านแป๋งรูปต่างๆ จะว่านกก็มีหัวเป๋นจ๊าง จะว่าหาจ๊างก็มีหางเป๋นหงส์ ขนลายเบญจรงค์ รูปนกหัสก็มี จะว่าจ๊างก็ดำน้ำได้ เปิ้นฮ้องโคชสีห์ เป๋นสิงห์ก็มี จ๊างบินบนหนอากาศ สัตว์แปลกประหลาดก็อยู่ในหิมพานต์นั้น ต้นไม้ดอกไม้ก็พิเศษ ต้นไม้ออกหน่วยเป๋นคนก็ว่ามักกะลีผล อยู่ในหิมพานต์นั้นเหมือนกั๋น ดังนั้นเปิ้นแป๋งปราสาทหลังตี้นึ่งมีหิมพานต์ตวย หลังตี้สองนี่แป๋งจ๊างล้อม ดังพระธาตุเจ้าจ๊างก๊ำแหมหลังนึ่งนะครับเน่อ อ้าว จะได้ช่วยกั๋นยกเอายังสรีระสังขารขึ้นตั้งไว้บนปราสาทพิมาน ตั้งไว้แล้ว อาจ๋ารย์ไพโรจน์จะได้เชิญผู้มีเกียรติเข้าตอดผ้าไตรบังสุกุลทีละชุด นิมนต์คณะสงฆ์พิจารณาไปจ๋นสุดจ๋นซ้อย เสี้ยงหมด 300 ไตร ขอต้านอาจ๋ารย์ไพโรจน์จะได้นำในก๋านอาราธนาพระสงฆ์และเจิญศรัทธาเข้าตอดผ้า ตอดผ้าจบแล้วเฮาจะสูมาเนาะ ป๋งปราสาทครูบานะครับเน่อ นิมนต์คณะสงฆ์เมืองน่านตี้นิมนต์มาเข้าสู่เต็นท์ทิศตะวันออกเลยนะครับ อ้าว ก๋องจุมก๋องเซิง ปาดก๊องก๋องวงขึ้นเน่อ ว่าจะได้ยกสรีระสังขารขึ้นตั้งไว้บนปราสาทนะครับ อ้าว ศรัทธาประนมมือไหว้ไว้เน่อ ขอบารมีแห่งหลวงปู่ครูบามน คุณธาโน พระเดชพระคุณหลวงปู่พระธรรมนันทโสภณ ขออังคาราธนาเคลื่อนย้าย ลงจากผาสาทหลังเปียงปากกบาลหลังงาม ขึ้นสู่ผาสาททรงธรรมาสน์หลังหลวง อันศิษยานุศิษย์เมืองน่านทั้งปวง ได้แป๋งผาสาททิพยพิมาน ขอเอาสรีระสังขารและจิตตวิญญาณครูบาต้านเจ้า ได้เคลื่อนค้าย้ายลงจากหลังเปียงปากกบาลหลังงามนี้เล่า ได้ขึ้นสู่ผาสาทหลังงาม จ๊างล้อม เป๋นจ๊างเผือกแก้วงางอน กู้ปุญญาบารมีแห่งหลวงปู่ คือว่าพระธาตุเจ้าจ๊างก๊ำวรวิหาร อันเป๋นพระธาตุเจ้าวิเศษ ถปนาตั้งไว้ในเมืองน่านเฮาตั๊ดตี้นี่ นันทบุรีศรีนครน่านมีอารยะ ขอไหว้เอายังสังขารหลวงปู่ขึ้นตั้งไว้ กราบยังศีลธรรมกรรมฐาน เพื่อได้ปงดีปงงาม คณะสงฆ์น่าน คณะสงฆ์ภาค 6 เริ่มแทรกส่งสการหลวงปู่ ก็เพื่อได้มีปุญญาบารมีปกห่มรักษาไปต๋ามลำดับ ดังนั้นผาสาทหลังถ้วนนึ่งก็งามนะครับเน่อ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จไปยังวัดพระธาตุจ๊างก๊ำแต่เจ๊า ประทรงประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพที่ผาสาทหลังถ้วนนึ่ง ก็งามยิ่งต๋ามโบราณ แม้นว่าจะส่งสการก็มาผาสาทหลังถ้วนสอง ก็งามเรืองรองผ่องวิลาส ดังสอริยะสัปปุริสชาติสืบเป๋นมา ปงครูบาพระมหาเถระก๋างเวียงนครน่านสืบมา จ้วยกั๋นอุ้มกั๋นยกเน่อ ขอครูบาได้อนุญาตขาดปง อย่าได้ห่วงวัดห่วงวา อย่าได้ห่วงกุฏิวิหารศาลา ได้ขึ้นสู่ผาสาทหลังถ้วนสอง อันลูกศิษย์ลูกหาแสดงความกตัญญูปู๋จาศีลธรรมกรรมฐาน ได้ขึ้นตั้งไว้หื้องดงามต๋ามจารีต ได้ยกมายังผาสาท ขอฝากนายช่างสลาตวยเน่อ ได้ยกจ้วยกั๋นยกกั๋นผ่อ ได้จ้วยกั๋นประคอง ยังสังขารแห่งหลวงปู่ครูบาได้ขึ้นตั้งไว้ ลูกศิษย์ลูกหาก็ไหว้ ศรัทธาก็ไหว้ นบน้อมไหว้หลวงปู่เป๋นผู้มีพรรษายุก๋าล เป๋นครูบาอาจ๋ารย์ของพวกเราทั้งหลาย เป๋นพระอุปัชฌายะหื้อแก่คณะสงฆ์หลายรูป ตี้เป๋นเจ้าคณะผู้ปกครองสงฆ์ เป๋นพระอุปัชฌายะ ดังนั้นอุปัชฌาย์ของหลายรูป เป๋นครูบาอาจ๋ารย์ผู้เลิศคุณของหลายรูปตี้เป๋นเจ้าคณะผู้ปกครองสงฆ์ก็ในบารมีหลวงปู่นะครับ อ้าว ขึ้นตั้งจับแล้วเน่อ สาธุ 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 บ่หื้อได้เป๋นบาปเป๋นกรรมแก่ศิษยานุศิษย์ แก่ศาลาตี้ได้ขึ้นข้ามย่ำก๋ายเหนือสรีระสังขารหลวงปู่ ขอหื้อได้อยู่ดีสบายเหมือนกั๋นทุกผู้ทุกคนนะครับ เดี๋ยวจะได้ประกอบอย่างเรียบร้อย เตปวนเตนั่งร้าน ก็จะได้เข้าสู่ก๋านตอดผ้า เจ้าหน้าตี้ครูสายโยม คณะสงฆ์ตี้เรื่องผ้าไตร แล้วก็คณะสงฆ์น่านที่จะได้เป็นสงฆ์พิธีและก็ศรัทธาญาติโยม พุทธบริษัทที่จะตอดผ้าจำนวน300ไตรเดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วก็นิมนต์และก็เรียนเชิญอาจารย์ไพโรจน์และก็นิมนต์คณะสงฆ์ที่จะปฏิบัติงานได้ปฏิบัติในการตอดผ้าจนกว่าจะแล้วเสร็จ พิธีกรอาจารย์เชียงใหม่จะต่อเป็นตอนสุมาอย่างกำหนึ่งนะครับนี่ขอเรียนเชิญและก็ขอนิมนต์ได้เลยนะครับ